โอ้ยกว่าจะมา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โห
พลังมหาศาล
มาแล้วมาแล้ว
บ้านไอ้บอลปิวเลย
บ้านกูยังอยู่ดี
นั่นสิ
อย่าเพิ่งเปิด
ด่านนี้ยากนะฮะโอ้ยของเต็มเลยวะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล ได้ โอ้ยเสียงอะไรวะเนี่ย
หมอ
เสียงลง
ไปไปไปขึ้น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 
อันนี้ก็แบบสามารถ ไอ้อันนี้มีแม่นี่หว่า
เราเห็นยาแวบ เอ้าอะไรวะ รถเชลโอ้โห
เฮ้ยผีไม่มีไข่
โอ้โห ลบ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  ปืนคู่ปืนคู่
สามารถมีกันจังเลยน้องมึง
ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย
ไม่มีอาวุธมีเลย
ไหวไหมไหวไหม มีปืนคู่อยู่หน้า
เยี่ยม
ไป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 
อะไรกัน
กูได้ Charger ไหม
โอ้
โอ้โหโอ้โห
คุณจะไปไหน
มันละตอ
ไม่น่า ไม่น่า
มันใส่ อะไรวะเนี่ย
พลังงาน
โอ้
Hello bitch
ฮัลโหล
Hello bitch
โอ้
Hello bitch เชีย
ฮัลโหล bitch
ไม่ no good
มานี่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 
no no ตาย อะไร
มาหลบหลบมาหลบมา
แม่มานี่แล้ว
มีลิฟต์อยู่นี่ลิฟต์อยู่นี่
Fuukana มานี่มา
อยู่นี่นะจ้าเนี่ย ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนเถอะ นั่นนั่น
ไม่น่าเลยวะ
ขอบคุณครับมาปะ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 
โกโก้โก้พาวเวอร์เล่นเจอ
โอ้ย
สัมผัสได้ถึงพลังเฮ้ยเดี๋ยว
เห็นอยู่หน้าเห็นอยู่หน้าเห็นอยู่หน้าอีกตัว
กูเห็น Boomer เลี้ยวขวาข้างหน้าไว้
งั้นมาดิ
ควรไปไหมอ่ะ
ใครแทงเดีย
ไม่โดน
ไม่โดน <laughs> แม่ ไม่แบตดีกว่า
Hello bitch
แล้วเบียช เดินผ่านไฟเลยเนี่ยคนไฟบินอ้าย
แบ็คเพนรู้จักแบ็คเพนโอ้ย
<laughs> รู้จักแม็กเพนป่ะ
เอ้ากำ
เยสมีปืน
หลุดเลย
ไม่โดนเลย
อัดต่ออัดต่อ
เสียงสโมเกอร์
เอ้า
<laughs>
แม่งไประหว่างยิงไม่ได้
อุ้ยเข้าไปเยอะ
ไปเถอะครับไปเถอะครับไปเลยครับไปเลยครับ
ไม่ดูเลย
ไปครับไปเลยครับ
นำให้อยู่
มาแล้ว 50% แล้ว
เดี๋ยวรอตรงนี้เดี๋ยวโหดมาเดี๋ยวโหดมา
เดี๋ ยวหมดมาเดี๋ยวแทงมา
จัดเลยจัดเลย
<laughs>
เดี๋ยวนี่ Boomer จัดมาด้วย เอามา เดี๋ยว
ถาม Boomer จับไม่ได้
ฮ่า
เลือดไม่ลด
อ้าวอ้าว อ้าว ลาก
วิ่ง
run run
วิ่ง
วิ่ง วิ่ง
อะไรอย่ายุ่ง
อยู่ไหนวะเนี่ยลงล่างเหรอ
นี่ป่าวะ
ตรงล่าง
ไปจึงไปบนไปบนไปบน
บนบน เอาไปเลย
วิ่งไปก่อนเลยวิ่งไปก่อนเลยวิ่งไปก่อนเลย
บ้าเหรอโซโล่ได้ยังไง
บอทช่วยอยู่ข้างหลังสองตัว
แล้วผมล่ะ
<laughs> เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวตามหลังนี่มาแล้วมาแล้ว โอ้ย
เฮ้ย Boomer อยู่ข้างบน เฮีย Boomer
แล้วมันรอดไปได้
มันรอดไม่ได้
รอดไปได
ต้องรอด
้
มันจะเจอละ
ต้องรอด
เรา
เอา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 
โอ้โหอาจจะแบ็คเพนเท่าไหร่ ไปเลยเดี๋ยวกูตายให้
เต็มเลย
เออ ตายหลายรอบแล้ว
เดี๋ยวแม็กเพนดักหน้าให้เข้าไปเลย
โอ้โหมากันเต็มเลยไอ้สัส ไม่แบต
โอ้ย
ไม่แบตตีมัน เมื่อไหร่กูจะตีได้เนี่ยเย้ เย้
โอ้ยไอ้เนี่ย
โอ้ย โอ้
แม้เลือดเหลือ8แม้เลือดจะเหลือ 8
มียามียามียา
เหลือ
เอ้า
เร็ว Fuck you
เอามันเอามัน
Fuck you แม้เลือดจะเหลือ8 โหศพแม่งแต่ไข่
75% แล้วโว้ย
นี่ครับ ดูให้ดีนะฮะ
ยาไหมฮะ
ดูให้ดีครับ
เออ โอ้ย
อุ้ย
จีจีครับจีจี
มาแบ็คโคแบ็คเทไม่รู้จัก
มาครับมาครับ
โอ้
ไม่กลัว
ผู้เล่นผู้เล่น
โอ้โหมากันเต็มเลยมึง ตีแม่ง
ผู้เล่น
ไอ้ทำไมเพลงมันพอหรอวะ
จีเด้เด้
โอ้โหโอ้โห ขึ้นข้างบน ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน
ตายอีกแล้วไอ้สัตว์
ขึ้นข้างบน
กูเอาเลยเอาเลยเอาเลย
อ้าว
เอาใส่
อยู่ไหนเนี่ย ลงมาว้าย เรียบร้อยอ้า
เอาเลย
แล้ว Smoker สองตัวอุ้ย
โอ้โหมาไงเนี่ย
มากันเป็นฝูงเลยเว้ยเฮ้ย เดี๋ยวรีบหิวกันรีบหิวกัน
เมื่อกี้หมดแม็กไป2แม็กอะ
จะตาย โดนไป3 ทีจะตาย
เร็วเร็วเร็วพวกมันยาหมดแล้วเว้ยเอาให้ตาย
ได้
ได้
ขอบคุณครับระเบิดตัวเอง
เอ้า
Hello bitch Hello
Hello bitch
เดี๋ยวนอนไปแล้ว
เร็วค่ะเร็วค่ะ
เล
จะมีอีก
ยามียา
ไม่ มันไส้
เฮ้ย
วิ่งเผาวิ่งลุยไฟไปเลย
เฮ้ย
อย่าเพิ่งออกไปเยอะอย่าเพิ่งออกไปเยอะ
แล้วโอ้ย safe house อยู่ไหน เขาบอกว่ากูกำลังมา กู incoming
เตะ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 
โอ้ย
อีกหนึ่งตัว อร่อย
อร่อย โคตรเหี้ยกล้อง
อร่อย
อร่อย
ขี้เกียจช่วยแล้วไปแล้ว
รอมันผ่าน
ไอ้ไอ้ จะกระโดดใส่เหรอไอ้ยังจะกระโดดใส่อีก ข้างล่างข้างล่าง ข้างล่างโอ้โหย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 
safe house อะ
จ้าจ้า
เฮ้ย
ไปกันเลยจ้า ไปเลยจ้าขึ้นไปเลยจ้า
แดงสุดท้ายไม่แดกหรอกมึง
ไม่ต้องรอฝากโดจินค่ะด้วย
โอ้ยอย่าเข้ามา
ฝากโดจินค่ะด้วย
ตายแล้ว safe house
ฝากโดจินค่ะด้วย
โอ้
มึงยังจะมาช่วยกันอีกไอ้บอทโอ้โหยมึงเป็นคนดีมาก มึงเป็นคนดีมากมึงระวังหลังมึงด้วย
ไปกันหมดเลยเว้ย
มึงยังจะมาช่วยกูอีกโอ้ยขอบคุณ มาเพื่ออะไร
ตายหน้าเต็ม
โห
มาช่วยกูแล้วได้
ไม่โดนเลยนะ เก่งจุง
โอ้ย เฮ้ยโอ้โห เอาสักไกลใช่
ตรงไปตรงไปโล่งไม่มีเต็มเลยข้างหน้ายิง
เต็มเลยข้างหน้า
ยิง ยิงยิงยิง
ท่าทางจะไม่รอด
ไม่มี special แดกหัวเพื่อนอยู่
ลงออก
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
วิ่งต่อไป
วิ่
งต่อไปวิ่งต่อไป
ตายหมดแล้ว
อะไรวะ
ต่อไป
ยิงหน้าเซฟยิงหน้าเซฟ
Smoker
อยู่ไหนเนี่ยโอ้ย โอ้โห โอ้โห อะไรวะเนี่ยเร็วๆลูกเร็ว
เฮ้ยตันตันออกไป
ๆเอ้าทำไมตันวะ
ออกไป
เดี๋ยว
ไม่นะ
ใคร
ชุบชุบชุบ
ฆ่ามันฆ่ามัน
เร็ววิ่งไปวิ่งไป ไม่มีใคร
กระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบ
เฮ้ยมันเกิดไม่ได้รีบเข้าไปเลย
ดึบดึบไปบนไม้ไม้อ่อนกัดกัดกินกิน
มันเกิดไม่ได้
กินแล้วก็นอนแล้วเข้าหมอนแล้วจะใหญ่หุ้มตัว
โอ้ย
เข้ามาเข้ามามา
แม่
เข้าไป
เข้ามาเวน
โอ้ย
วาดอ
โอ้
วาดอ
แต่โอ้ย
เป็นต่อเหรอวะ
สุดยอด โอ้ย
และตามพวกกูแล้ว
ได้เป็นต่ออีก
ตามพวกกูแล้ว
ตายแล้ว
ตายแล้ว
สุดยอด
ปามกระปาม ปาม โคตรงก
โคตรงกเลยโคตรงกเลย ตามมาถึงบ้าน
โคตรงก
ต่อยดิบ
ไอ้นี่อีกแล้ว อุ้ย
โอ้โห
ไดซุกี้เลย
เดี๋ยวขึ้น
ได้สิ
ได้สิ โอ้นี้จังเด็กสิ
ครับครับ หูแป๊บ ใคร
อยู่ครับ
โอ้ยเว้ยโอ้ยเว้ย
อยู่ครับข้างเลย
เอลิสเนี่ยฆ่ากูจังเลยครับ
ตามเลย
อยู่หัวมือให้ก็ไปถึงฝั่งเลย
อุ้ยเต็มหน้าเลย
โอ้โหย
โทษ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 
อืม
ดิวลง
ดูแล้วแล้วลงลง อุ้ย
บินเป็นกบ
โอ้ยเฮียซอมบี้มาตี
กบบิน
ดิวไหวไหม
ซอมบี้ขวาง
ดิวดิวดิว
จนถึงตอนนี้เราก็ยังทำลายยาใครไม่ได้เลยนะครับผม
อุ้ย โอ้โหไปสัก
คุณ25%แล้วฮะ
ไป25แล้ว
หายดิว
อาจจะไปกันชิวๆก็เป็นได้
อะไร
อ้าววิชชี่มาแล้ววิชชี่ตามแล้ว
ครับผม รู้เล
วิชชี่วิชชี่
ย
วิ่งเลือกกูเหรอ
โอ้โห
ครับผม
อุ้ยแหมรอด
ยังอุตส่าห์รอด
เร็วขึ้นมา
ก็ยังอุตส่าห์รอด นั่นตึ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 นอู้
เอาดิวเข้าไปในห้องเลย
ไปไหนวะ
อย่า
มากันยังไหว
โอ้
ดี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 
โอ้ โอ้ขอไป
มามา
มันได้ยิน
เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ระวังทัน
โอ้ อุ้ย
รู้สึกแบบ
เต็มหน้าเลย
ถ้ามันหมดที่หาย
เยี่ยม
เยี่ยม
เยี่ยม โอเค
อ๋อมีครับ
อะไรวะ
โอเค
แอมโมโอ้กระสุน
Fuck you
ไม่หมดแล้ว
เดี๋ยวมาเลย
มาเร็ว
Boomer มี Boomer อยู่
มาเร็ว
What
นั่นนั่นนั่น
ไม่เห็นวะทำไมไม่ยิงเลย
เร็ว
เยี่ยม
เร็ววะ
อุ้ยมาจากไหนเนี่ย
โอ้สอง
อีฮาลาก
เอ้ย
อีฮาลาก
เอ้า
อ๋อแฟนต้าเลย
เขียวมาเชียว
เขียว
กิ้วแดง
กึบ
กูจงพังจงพังลงวอมาเรีย
เหรอ
บอ
จงพังลงวอมาเรีย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เคลียร์ข้างในให้หมดก่อนดีกว่ามั้งิ
จร ง
เดี๋ยวนี้
เอลี่
นานนานเยี่ยมเยี่ยม
ออกไปโว้ย
เออขึ้นด้านบน
ไปมันเออ
นั่นแหละ มาปะวะ
ตอนนี้เล่นกันแบบทำดำเนี่ยอย่างเดียวครับ
เฮ้ยไม่ตายอีกเหรอเนี่ยทำไมไม่มี Charger สองตัวไอ้สัตว์เอ้ย
คนหนึ่งหล่อครับ
คนหนึ่งเหี้ยคนหนึ่ง
บอทนี่มันก็เก่งจังบอทเนี่ย เก่งจุงเบยบอทเนี่ย
ไม่ตาย
<laughs> เสีย
เฮ้ยจะตายแล้วเว้ย ไอ้กอกเล็ก
ครับ
ผมยา
ครับผม
ไปกันไวไว
ตาย
<laughs>
อืมอืม
เราอยู่ไหนกันหมดแล้ว
<laughs>
ยาเหรอ
เอาละครับเอาละครับ
ว่าเป็นเพลงที่ตายอ่ะตัว
ตรงนี้ยากที่สุดแล้วไอ้กดสัญญาณเนี่ยกว่าจะไปกดได้นี่หัวใจจะวาย
ครับผ ม
เร็วเร็ว
แล้วเดี๋ยวซอมบี้ก็จะโผล่มาเป็นฝูง
ที่ตัดทุบอยู่
ไอ้
ที่
ห้องแม่งมองจอกู
เราไม่อะไรที่
โอ้โห โหดเวอร์
อ๋อเร็ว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 
ทำไมกดง่ายจุง
ก็ไปกระโดดแล้วแล้วกัน
ไปไหนของมันวะ
โคตรไวอ่ะ
มากันไวเกิน
ไป
ไม่ spawn ขึ้นมาเฉย
เนียน
โอ้มาจากไหนวะเนี่ย
เนียน
ตัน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 
เนียน เนียน
อย่าพักนะไม่เออ
ก็เนียนแล้ว
คุณค่าที่คุณคู่ควร
คอร์สโอ้ย
ครับผม รู้เรื่องเลย
รู้เรื่องเลย
เป็นเน็ตนี่เลื่อนเลยแค่นี้เลย
ไอ้คิกไหวไหม
ไม่ไหวว่ะ
ไม่ไหวว่ะ
เออ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยววิ่งเดี๋ยวกลับมา
ดีก็เลยก็
โอ้
อย่าลุก
นานี่โคเล
เดี๋ยวบอกไว้
ตาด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 า
เฮ้ยว่าแล้วเชียร์
ตันตาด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 า ตาดาตาตาดาตัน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 ขวางทำไมวะ ลบลบ
ตายหมด
ลบ ลบสิโว้ย ไอ้โค้ด
เป็นเน็ตฮิว
มึง ไม่รอดมึงไม่รอด
ออสปอตมีโยฟัก
มึงไม่รอด
ไว้ปล่อยปล่อยหมอโถ
เฮ้ย เย้
เอเนมีทีนี่แต้มตันแล้ว
เน็ตโย
เออ
โอ้ย
เบื่อ
เหนื่อย
ส่วน
บอกว่าเขาหล่อมากเลยอะ
Enemy with ฟิน
โอ๊ย บอกแล้วอะไรอย่างนี้มันจะไม่รอด
อื้อหือ
ถ้าดัดเสียงมากเกินไปจะพูดไม่รู้เรื่อง
คุยเขาไม่รู้เรื่อง
จะพูดไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
กระดกลิ้น ต้องกระดกลิ้น
เรื่อง
God damn it อ่ะ
มัน